เริ่มกับที่เรื่องแรกกันก่อนสาวๆให้ความสนใจเยอะนะคะ
ที่สุด
กับการทำหน้า เดี๋ยวนี้เนี่ยคือเวลาจะศัลยกรรมเอาเอาตรงๆมันใกล้ตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเนาะหรือว่าเออแพทย์เก่งๆเนี่ยก็
ค่ะ อืม สถานบริการก็มีเยอะแยะให้เราเลือกนะคะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
ใช่ เมื่อก่อน เออเมื่อก่อนพอถ้าเราจะทำศัลยกรรมเราก็จะนึกถึงเกาหลีสำหรับแบบเคสใหญ่ๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วค่ะเมืองไทยเราก็เก่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ อืม หมอยอดเยี่ยม และจะบอกว่าหลาย
โอ้
ๆ ประเทศทั่วโลกบินตรงมาที่ประเทศไทยของเรา
จริง
เรานี่ก็น้องๆเกาหลีนะคะสำหรับการทำศัลยกรรม
อ่านะ
อื ม
ล่าสุดค่ะเป็นคิวของพี่สุของเรานะคะคุณสุนารีราชสีมาพี่สุไปยกหน้ามาค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตกันหน่อยว่าหน้าตอนนี้คือเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ
อือฮึ
สำหรับพี่สุนารีนะคะก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าโอ้โหเขาจะมีเอกลักษณ์เรื่องของใบหน้าแต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องทุบโหนกทุบกรามอะไรเงี้ยพี่สุไม่ทำเป็นการดึงยกกระชับใบหน้าค่ะซึ่งครั้งนี้ได้ผู้ปรึกษาที่เชี่ยวชาญมากก็คือพี่ปุ้ยพิมลวรรณนั่นเอง
อ๋อ
พี่ปุ้ยเนี่ยสวยออร่าขึ้นทุกวัน
คือนั่งแท่นผู้บริหารสถาน <laughs> บริการดูแลศัลยกรรมแล้ว
พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยอาจจะคิดประมาณนั้นว่าเอ๊ะจะคุบเป็นเจ้าของหรือเปล่านี่แซวนะคะแต่ว่าพอเราเห็นพี่ปุ้ยก็คือจะรู้เลยว่าเออเป็นเรื่องความสวยความงาม
อืม ใช่
ตอนนี้เป็นคิวของพี่สุนารีหลายคนก็เลยบอกอุ้ยติดตามผลงานเพราะว่าอะไรฝันฝันเห็นตอนที่พี่สุไปทำแค่ไม่น่าเกินสัปดาห์พี่เอ
อืม
ไปถ่ายละครแล้วอะนี่คือดึงหน้านะเมื่อก่อนฝันคิดว่าโอ้โหดึงหน้าต้องบวมเยอะมาก
โอ้โฮต้องพักกันเป็นเดือนๆจริง
เขาซ่อนแผลตรงเนี้ย ตรงไรผมอะคือเนียนไปเลยอะคุณผู้ชม
ๆอันนี้ดิฉันแค่ไปเก็บหนังตา ดิฉันยังหยุดต้องสองสัปดาห์
แต่ว่าก็แต่ไอ้เรื่องแผลอะก็ต้องแล้วแต่น้ำเหลืองแต่ละคนด้วย
อืม ใช่
นะคะแล้วก็มือของหมอด้วยว่าแบบแรงหรือเบาอะไรเงี้ย
อืมหนักเบา แต่อันนี้ก็หลายปีแล้วไง
อ๋อนะมาดูอัปเดตพี่สุบอกว่าแคปชั่นขึ้นมาเลยรูปนี้เนี่ยนะคะสุนสวยมากกอไก่หลายตัวพยายาม
อืม <laughs> ชอบเสียง
พยายามใช้เสียงพี่สุนารีอยู่
<laughs> ชอบ ชอบเสียง
เพราะเพราะแกจะเรียกตัวเองสุนเออ
อืม สุนใช่
สุนสวยมากอัปเดตหนึ่งเดือนหลังผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าหย่อนคล้อยสามส่วนสามส่วนก็จะมีบนกลางแล้วก็ล่างเมื่อก่อนเราคิดว่าดึงไปเลยทีเดียวพร้อมกัน
ค่ะ ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เขาต้องแบ่งสัดส่วนของใบหน้าด้วยเหมือนกัน
บนก็คือตรงนี้ดึงขึ้น
หน้าผา ก ช่วงแก้ม
กลางก็คือดึงตรงร่องแก้มขึ้น
ใช่
ข้างล่างก็อาจจะเป็น
กรามกับคาง
ตรงนี้เนาะ เออดึงขึ้นไปเห็นชัดมากเห็นไหมคุณผู้ชมดูความแตกต่างจากแบบพอเรามีอายุอ่ะแค่เอาแค่สามสิบกว่าอย่างฝันอ่ะ
อืม ค่ะ
มันก็มาแล้วเหมือนกัน
เหนียงมา ร่องน้ำหมากมา
ตรงนี้มาตรงนี้มาเนาะตาตกเนาะนะคะ
อืม เออ ค่ะสองขีดตรงนี้ <laughs> สามขีดตรงนี้
เอ๊ะเริ่มเยอะนะ
อื
<laughs> ก็ก็ตามวัยแหละแล้วก็
ม
พอเป็นนักแสดงเขาใช้อารมณ์บนใบหน้าเยอะ
โอ้จริง
เวลาเขาแสดงเนาะก็เลยอาจจะมีเรื่องนี้เยอะขึ้นหน่อย สร้างกรอบหน้าชัดดูสดใสขึ้น แก้ไขหนังตาตกด้วย
ค่ะ
ก็ทำหนังตาด้วย
ค่ะ
ซ่อนแผลใต้คิ้วนะคะ
เออเนี้ยเทคนิคนี้ Amazing
ที่นี่ดังนะ
เทคนิคอันนี้ Amazing มาก
กรีดตรงตรงคิ้วข้างล่างเราอ่ะคุณผู้ชม
ตรงคิ้ว
แล้วก็เอาหนังตาขึ้นไปแล้วก็อาจจะต้องตัดออกสำหรับใคร
อืม เพราะปกติเขาจะกรีดนี่ค่ะ อยากได้พับตาเท่าไหร่
ตรงตา อ่า
แล้วก็เย็บช่วงพับตา ซึ่งเราอ่ะใช้เทคนิคนั้นเมื่อเมื่อหลายปีมาแล้ว
อืมอืมอืม
แต่อันนี้ทำเพราะว่าตกเหมือนกัน
อืม
เพราะเป็นคนตาโต
ค่ะ อ่า
คนที่ตาโตหนังตาจะตกเร็วกว่าวัยอืมใช่ค่ะ
ตรงนี้เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทัศนวิสัยเริ่มไม่ดีก็ต้องไปเก็บอะไรแบบนี้ อืม
ก็ไปเก็บตรงใต้คิ้ว แผลมันก็จะกลายเป็นเหมือน
เหมือนคิ้วอ่ะ
เป็นคิ้วเออ มันก็จะเหมือนไรผมอ่ะอ่าเป็นเส้นคิ้วไป
เป็นเส้นคิ้วเส้นหนึ่ง อืม
ตัดเอาไขมันถุงใต้ตา แล้วก็ไขมันเหนียงใต้คางออก หกหัตถการ
อืม
ย้อนไปเหมือน ยี่สิบ ปีเลย ก็จริงนะคะ ดูจากรูป ซึ่งอีกโพสต์ต่อมาพี่ปุ้ยได้ถ่ายคู่กับพี่สุแคปชั่นว่า หุย สาวสวย สาวมาก สวยมากเลยจ้า ศูนย์ของพี่ ศูนย์บอกว่ากลับไปเหมือนตอนศูนย์สามสิบสองนะคะ
โอ้โห ลดอายุไปกี่ปีอ่ะ
ลดเยอะ
ไม่ได้บูลลี่นะ แต่อันนี้คือคือ
ยี่สิบปี
สวยขึ้นสาวขึ้นจริงๆอ่ะ
ใช่ แล้ว แล้วทำปกติ ทำ ทำดูธรรมชาติอะ ไม่ได้แบบตึงจนเกินไป
อืม
เพราะว่า
ใช่
เราต้องนึกนะคุณผู้ชม ถ้าเราทำตึงเกิน มันเหมือนแบบดึงผ้าหนังสติ๊กอะเอ้ย
ไม่ได
ผ้า
้
ถุงพลาสติกอะ
แล้วสิ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือคอ
ขยับไม่ได้ อืม คอ
คือหน้ากับคออ่ะอย่าให้มันต่างกันมาก
อ่า
เพราะมันจะหลอก อันเนี้ย
ใกล้เคียง
อันเนี้ยจริง คุณหมอเองก็พูด
เนี่ยฝันรอ ฝันรอนวัตกรรมคออยู่ เพราะฝันก็มีปัญหาเรื่องคอ เพราะว่าเป็นคนอ้วนง่ายผอมง่าย
อืม อ่า
แล้วไขมันมันหายไปเลยแล้วมันไม่กลับมา แต่ไอ้ตรงขาตรงพุงเนี่ย
เออ
โอ้โห กลับมาเก่งมากนะคะก็เผื่อใครที่จะดูไว้ว่า
อืม
อืม ความสวยของเราเนี่ย บางทีรอชาติหน้ามันช้าไป เก็บตังค์ชาตินี้
มันต้องชาตินี้ เอ่อ แล้วไม่ต้องสนใจถ้าใครจะพูดว่าเราไปทำศัลยกรรม เพราะการจะทำศัลยกรรมนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะอยากสวยอย่างเดียวเท่านั้น เราต้องมีตังค์ด้วย
อ่า
หมายความว่าเรารวย
แล้ว ต้องเช็ค แต่ว่าก็ต้องบอกกันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่า เออ ศัลยกรรมใกล้ตัวราคาถูกลง
ใช่หาหาเอา
ก็เช็คนิดนึงเช็คที่นิดนึงนะคะ
อ่า
อืม
นั่นแหละค่ะ แต่ที่แน่ๆภาพเนี้ยก็ทำเอาหลายคนโฟกัสไปที่อีกจุดหนึ่งนะ
ตรงนั้นไม่ได้ ตรงนั้นไม่ได้ยก
ไม่ได้ทำ เจ้าตัวยืนยันแล้วนะคะ
<laughs>
ว่าไม่ได้ทำ อันนี้แม่ให้มา
มันตึงเอง
โดยแท้ทรูนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวรอพัฒนาการหลังจากนี้ครบ สาม เดือน พี่สุน่าจะมาให้เราชมอีกทีนึงนะคะว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วสวยขนาดไหนนะคะ
อัปเดตอีกรอบ อืม
อ่ะ